บวชพระก็ตามบวชเณรก็ตามบวชชีก็ตามบวชอย่างอุบาสิกา นุ่งดำก็ตามแม้นุ่งเขียวนุ่งแดงก็ตามถ้าจิตมันน้อมไปเพื่อจะดับทุกข์แล้วก็เรียกว่าบวชได้ด้วยกันทั้งนั้น ขอให้มันมีความคิดนึกอย่างนี้เกิดขึ้นในจิตใจมากก็แล้วกัน ข้อที่สามถัดไป มีหัวข้อว่าทุลพังธรรมเทศนัง การได้ฟังธรรมเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ทุลพังธรรมเทศนังการแสดงธรรมเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แล้วก็คู่กันกับคำว่าทุลพังธรรมัสสวนัง การฟังธรรมก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก นี่ถ้าฟังผิวเผินมันก็ ไม่เห็นด้วย นี่ก็ที่นี่ก็กำลังเทศอยู่ที่ไหนก็กำลังเทศอยู่ แล้วคำเทศนี่ก็เอาไปพิมพ์กันเป็น ภูเขาเหล่ากาแล้วจะเรียกว่าการแสดงธรรมเป็นสิ่งที่หาได้ยาก นี่ไม่เห็นด้วยหรือการฟังธรรมเป็นสิ่งที่ เห็นยากหาได้ยากนี่ก็ไม่จริง ถ้าดูเผินๆก็จะคิดอย่างนี้ แต่ถ้าพิจารณาให้ละเอียด ให้ตรงตามที่เป็นจริงแล้ว ก็จะเกิดความคิดเห็นด้วย ในที่นี้มันหมายถึงความยาก ที่จะได้ฟังธรรม ที่เป็นธรรม หรือยากจะมีการแสดงที่เป็นธรรม การฟังธรรมที่เป็นธรรมหมายความว่าไอ้ธรรมที่แสดงกันอยู่โดยมากนั่นมันไม่เป็นธรรม มันไม่ใช่ธรรมมันไม่ประกอบด้วยธรรมมันไม่ เป็นเนื้อแท้ของธรรม อย่างนี้เรียกว่าไอ้ธรรมนั่นมันไม่เป็นธรรม ยากที่จะได้ฟังธรรมสิ่งที่เป็นธรรม แล้วการแสดงก็เหมือนกันมันยากที่จะมีการแสดงที่เป็นธรรม หมายความว่าการแสดงนั่นมันทำ อย่างสนุกสนานก็ได้อย่างพิธีรีตองก็ได้ทำเพ้อเพ้อไปก็ได้นั่งฟังหลับตลอดเวลาก็ได้บุญ นี่การแสดงอย่างนี้การฟังอย่างนี้เรียกว่าไม่ประกอบไปด้วยธรรม การแสดงที่ประกอบไปด้วยธรรมหรือการฟังธรรมที่เป็นธรรมนั่นมันจึงหาได้ยาก ความจริงมันมีอะไรไกลไปกว่านั้นอีก หมายความว่ามันยากที่จิตจะเข้าถึงธรรม มันเป็นการยากที่จิตจะเข้าถึงธรรมแม้ว่านั่งฟังอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฟังกันจนตาย มันก็ยากที่จิตจะเข้าถึงธรรม นั่นมันมีความหมายเท่ากับว่าไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง หรือไม่ได้รับผลแห่งการฟัง มันต้องมีผลชัดเจนลงไปว่าจิต เข้าถึงธรรม เพราะฟังถูกเพราะฟังรู้เรื่องเพราะเห็นแจ้งยิ่งยิ่งขึ้นทุกที ได้มีการปฏิบัติ ตามธรรมนั่นแล้ว ก็มีการเห็นแจ้งยิ่งยิ่งขึ้นทุกที เห็นแจ้งนั่นเห็นแจ้งถึงขนาดที่จะว่าเป็นปัญญา เจาะแทงกิเลสได้ นี่แหละเรียกว่า เป็นการแสดงธรรมหรือเป็นการฟังธรรมที่แท้จริง มีการแสดงธรรมที่เป็นธรรม และมีการฟังธรรมที่เป็นธรรม ก็มีผลคือจิตมันก็เข้าถึงธรรม อย่างนี้มันหายาก หรือใครจะว่าหาง่ายก็ลองหาดู มันยากก็เพราะเหตุว่าไอ้ทั้งคนแสดงทั้งคนฟังมันก็ยังไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม คิดดูดีว่าทั้งคนเทศทั้งคนฟังมันก็ยังไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม แล้วมันจะรู้เรื่องมันจะเข้าใจได้อย่างไร นั้นการที่ ได้ตรัสไว้ว่าทุลพังธรรมเทศนังก็ดีทุลพังธรรมสวนังก็ดี เป็นคำพูดที่ถูกต้องอย่างยิ่งแล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากทั้งการแสดงธรรมที่แท้จริง และการฟังธรรมที่แท้จริง ในโลกนี้มันก็มีการเทศกันมากการฟังกันมาก บนธรรมาสน์ก็มีทางวิทยุก็มีทางตัวหนังสือก็มีอะไรก็มีแต่แล้วมันก็ยังหายากเพราะเหตุนี้ ตลอดพรรษานี้ก็น่าจะคิดดูให้ดีว่าทำอย่างไร จึงจะ ได้รับผล ของการแสดงธรรมหรือการฟังธรรมที่แท้จริง ให้มีประโยชน์ จนตลอดพรรษา ด้วยกันทุกคน นี่เป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่มีหัวข้อว่าทุลภา ขณะสัมปัตติ ขณะสัมปัตติแปลว่าความถึงพร้อมแห่งขณะทุลภาแปลว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ทุลภาขณะสัมปัตติแปลว่าความถึงพร้อมแห่งขณะเป็นสิ่งที่หาได้ยาก บางคนอาจจะฟังไม่เข้าใจก็ได้ว่าความถึงพร้อมแห่งขณะ นั่นมันคืออะไร ทำไมมันจึงหาได้ยาก พูดให้ฟังง่ายก็พูดว่าการที่จะประจวบเหมาะอะไรอะไรก็พอดีพอเหมาะพอสม กันขึ้นมาแล้วก็ได้เกิดผลตามที่ปรารถนาอย่างนี้มันหายาก ความถึงพร้อมแห่งขณะนี่ มันมีได้ยาก อย่างนั้นมีอย่างนี้ไม่มีอย่างโน้นมีอย่างนี้ไม่มี คนแสดงมีคนฟังไม่มี คนฟังมีคนแสดงไม่มี นี่เป็นของอย่างที่หยาบหยาบที่สุด นี่คน แสดงธรรมก็มี คนฟังธรรมก็มี แต่จิตใจของเขาไม่พร้อมที่จะเข้าใจ ไม่พร้อมที่จะ รับธรรมะนั้นได้อย่างนี้มันก็เรียกว่าไม่มีความถึงพร้อมแห่งขณะมันไม่มีความประจวบเหมาะ ของสิ่งหลายๆสิ่งที่ทำให้เกิดขณะที่สำคัญขึ้นมาแวบเดียว คอยนึกถึงอะไรๆที่มันเกิดขึ้นแวบเดียวสำเร็จถึงที่สุด ให้รู้ว่าไอ้แวบเดียวนั่นไม่ใช่มันมีเท่านั้นมันมีอะไรมากอย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วมันจึงจะแวบเดียวขึ้นมาได้ แม้แต่จะทำการทำงาน มันก็ยังต้องมีการประจวบเหมาะถูกต้องครบกัน หลายๆอย่างไอ้งานนั่นมันจึงจะสำเร็จพุ่งผลผลันขึ้นมาได้ นี่เรื่องทางจิตใจก็ยิ่ง ลึกซึ้งไปกว่านั้น ความประจวบเหมาะแห่งการบรรลุธรรม นี่มีได้ยาก การบรรลุธรรมนั้นถ้าถึงคราวที่บรรลุมันก็บรรลุแวบเดียวเท่านั้น แม้ว่าจะมีหลายๆครั้งแต่การบรรลุนั้นก็มีลักษณะเหมือนกับแวบเดียว เพราะมีความประจวบเหมาะ บางทีร่างกายไม่พร้อม จิตใจมันก็ไม่สบาย ที่บางทีร่างกายสบายจิตใจมันก็ไม่สบายร่างกายสบายจิตใจสบายก็ไม่ได้ฟังหรือไม่มีอะไรมาสะดุด ใจมาเร้าใจ ให้มันถูกกับเรื่องกับราว มันก็ ไม่มีความประจวบเหมาะ แห่งการบรรลุธรรม อย่างนี้แหละคือ ความหมายของคำว่าความถึงพร้อมแห่งขณะนั้นมันหาได้ยาก เพราะคำว่าขณะนี้มันหมายถึงขณะจิต ขณะจิตนี้มันก็มี ลักษณะเป็นแวบเดียวมีเวลาเพียงแวบเดียวมีอะไรเพียงแวบเดียว ซึ่งมันอาจจะผ่านพ้นไปเสียได้โดยง่ายที่สุด คนเรามีความประมาทว่าเมื่อไรก็ได้ แต่ธรรมชาติไม่เป็นอย่างนั้น มันมีขณะที่กำหนดให้แวบเดียว วินาทีเดียว แล้วมันก็พลาดจังหวะกันเสียอีก ผู้ที่ไม่ประมาทเขาคอยจ้องให้เป็นอย่างดีอยู่เสมอ มันก็มีโอกาสมากที่จะมีความประจวบเหมาะ สำหรับความประจวบเหมาะ แห่งการบรรลุธรรมนี่ ลองใคร่ครวญดูสังเกตดู ก็พอจะเข้าใจได้ เพราะการบรรลุธรรมมันมีได้ยาก แล้วมันมีระยะยาว บวช กี่พรรษาแล้ว หรือว่าประพฤติธรรมะมากี่พรรษาแล้วมันยังไม่มีความประจวบเหมาะ แม้แต่สักแวบเดียว เพราะทุกอย่างมันไขว้กันอยู่บ้างมันไม่ ได้ที่พร้อมกันบ้าง เราจะต้องรู้ว่า มันมีส่วนประกอบหลายอย่าง ที่ต้องมีมาให้ครบถ้วน แล้วก็ยังต้องถูกจังหวะกันด้วย ข้อแรก ถ้าเราไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิแล้ว มันก็เรียกว่าขาดพื้นฐานที่สำคัญ ที่ประจำอยู่ในใจ คนเราที่จะบรรลุธรรมะได้จะต้องมีสัมมาทิฏฐิความเข้าใจที่ถูกต้อง อยู่เป็นพื้นฐานอยู่ในใจ และให้รวดเร็วที่จะเข้าใจไอ้สิ่งที่มันวูบวาบเข้ามา เดี๋ยวนี้เรามันไม่ค่อยจะมีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะว่าฟังเทศก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ฟังรู้เรื่องแล้วต้องเอาไปปรับปรุงให้มันเป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็ยังต้องปรับปรุงให้มันเกิดเป็นปัญญาเห็นตามที่เป็นจริง ให้รอพร้อมอยู่อย่างนี้ ที่นี่ ที่ยังขาดต่อไปอีกก็ว่า มันไม่มีความประสงค์ไม่มีความใฝ่ฝันที่ถูกต้อง หมายความว่าคนส่วนมากไม่ได้มีความใฝ่ฝันหรือความประสงค์ที่จะบรรลุธรรม เขาอยากจะได้เงินอยากจะได้ของอยากจะอะไรไปตามเรื่องของฆราวาส แม้มาบวชเป็นพระนี่มันเป็นเรื่องบวชลี้บวชลองบวชครองเวณีบวชหนีทหารบวชหลานข้าวสุกเสียอย่างนี้ เป็นพระเป็นเณรก็ไม่มีความใฝ่ฝันที่ถูกต้อง นี่เรียกว่าขาดสัมมาสังกัปโป ความประสงค์ความใฝ่ฝันความดำรินั่นมันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา มันเรียนบาลีมันเรียนนักธรรมเพื่อจะเป็นใหญ่เป็นโต มันไม่ใช่เรียนเพื่อจะรู้ธรรมะ นี่ถ้าจะรู้ธรรมะมันก็ไม่ใช่รู้เพื่อจะปฏิบัติ มันรู้ไว้พ้น อวดกัน ถึงแม้ว่ารู้ธรรมะเพื่อจะปฏิบัติมันก็ยังไม่ตรงจุด ว่าจะปฏิบัติเพื่อนิพพาน มันปฏิบัติเพื่อมีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์มีอะไรแปลกๆสำหรับไปหาประโยชน์อย่างอื่น เนี่ยเมื่อไรความประสงค์หรือความใฝ่ฝันนี่มันจะถูกต้องกันเสียที นี่ความ ที่ยังขาดอยู่ ต่อไปอีกก็เช่นว่าไม่มีสมาธิที่ถูกต้องไม่มีความแน่วแน่ที่ถูกต้อง สมาธิคือกำลังใจทั้งหมดรวมกันเป็นความแน่วแน่ ความแน่วแน่ของคนโดยมากไม่ถูกต้อง มันแน่วแน่ผิดทาง มันมีกำลังใจมากจริงเอาจริงแต่มันยังไม่ตรงทาง สมาธิหรือความแน่วแน่นั้น ไม่ถูกต้อง มันก็ไม่มีความประจวบเหมาะ ของการที่จะบรรลุธรรม ลองคิดดูเองก็พอจะเข้าใจได้ว่าคนในโลกนี้ในบ้านในเมืองนี้มันจิตมันแน่วแน่อยู่ที่อะไร มันแน่วแน่อยู่ที่นิพพาน มันเหลวทั้งนั้นเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม มันจะไปแน่วแน่ที่นิพพานได้อย่างไร มันก็จะแน่วแน่อยู่ที่มัน อะไรอะไรที่มันเข้าใจว่า จะได้แล้วก็จะดีก็จะได้สนุกสบาย อย่างนี้เสียมากกว่า แม้จะมาหาความสงบในป่าในวัดอย่างนี้ ความแน่วแน่นั้นก็ยังไม่แน่ ว่าจะแน่วแน่ไปสู่นิพพาน มันอาจจะพักผ่อนนะ ตลอดเวลาเพื่อการพักผ่อนก็ได้ หรือว่าแม้จะว่ามีความแน่วแน่แต่ถ้าว่าไม่รู้จุดหมายปลายทางที่ถูกต้องมันก็เป็นความแน่วแน่ที่ไม่ถูกต้องเหมือนกัน นี่ก็เรียกว่าขาดไอ้สัมมาสมาธิ คือสมาธิที่ถูกต้อง เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดให้เป็นตัวอย่างก็คือว่า มีการเป็นอยู่ประจำวันที่ไม่ถูกต้อง เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องอาบเรื่องถ่ายเรื่อง ทุกอย่างที่เป็นเรื่องประจำวันนี่ ยังไม่ถูกต้อง ทางร่างกายไม่ถูกต้องอย่างนี้ทางวาจาก็ไม่ถูกต้องทางจิตใจก็ไม่ถูกต้อง การเป็นอยู่ประจำวันมันไม่ถูกต้อง มันก็เท่ากับปิดโอกาสของการบรรลุธรรมไปเสียหมด จะต้องปรับปรุงให้มี การเป็นอยู่ตลอด เวลา ทุกครั้งที่หายใจออกเข้านั่นแหละ มันเป็นการเป็นอยู่ที่ถูกต้อง จะต้องทำร่างกายอย่างไรทำวาจาอย่างไรทำจิตใจอย่างไร จะเกี่ยวข้องกับคนอื่นอย่างไรเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายรอบตัวอย่างไร แม้แต่กับสุนัขและแมว ถ้าเกี่ยวข้องกับมันถูกต้องมันก็มีประโยชน์ที่จะบรรลุธรรมะได้เหมือนกัน แต่เกี่ยวข้องกับผิดพลาดแล้วมันก็เป็นอุปสรรค นี่เรียกว่าไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะต้อง จัดให้มันอยู่ในลักษณะที่ถูกต้องหรือให้ปล่อยมันให้เป็นไปในลักษณะที่มันถูกต้อง เรียกว่าเป็นอยู่ประจำวันที่ถูกต้อง เรื่องอาหารการกิน ก็ไม่ต้องทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายใจ เรื่องเป็นเรื่องอยู่เรื่องหลับเรื่องนอนเรื่องอาบเรื่องถ่ายเรื่องอะไรเหล่านี้ก็ต้องไม่เป็นเหตุให้เกิดความ สับสนวุ่นวายหรือว่าหม่นหมองในจิตใจนี่เป็นพื้นฐานก่อน ถ้าจะสนทนาพาทีจะ สังคมกับใครที่ไหนมันก็ต้อง ไม่ทำให้จิตใจนี่มันฟุ้งซ่านหรือว่ามันหม่นหมอง ไปสังเกตดูเองกันแล้วกันว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมันมีอะไรบ้าง สิ่งเหล่านั้นทุกอย่างจะต้องเป็นไปในลักษณะที่ไม่ขัดขวาง แก่การบรรลุธรรม ข้อนี้มันอยู่ที่การจัดการปรับปรุงให้มันถูกต้อง ไม่ใช่ว่าจะหนีไปอยู่ที่นั่นที่นี่ ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็ตามไปถึงที่นั่นได้ เพราะความไม่ถูกต้องนั้นมันออกมาจากข้างใน จะหนีไปอยู่ที่นอกฟ้าหิมพานต์ไหนมันก็ติดตามไปได้ถ้ามันก็ออกมาเป็นความไม่ถูกต้อง อย่าหวังว่าไปอยู่ที่ในป่า แล้วมันจะช่วยมีความถูกต้อง ถ้าข้างในมันไม่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่อาจจะมีความถูกต้องข้างนอกได้ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ในป่า จึงจะต้องตั้งต้นทำให้ถูกต้องมาตั้งแต่ความคิดความเห็นสติปัญญาจิตใจกำลังใจกำลังสมาธิ ตลอดออกมาถึงการพูดจาการประพฤติทางมัญญาตทาง กิริยาอาการต่างๆ เมื่อมันมีความถูกต้องกลมกลืนกันอยู่ ในชีวิตของคนเราเป็นประจำวันแล้วนั่นแหละ เรียกว่า พร้อมแล้วที่จะเกิดขณะสัมปติ คือความถึงพร้อมแห่งขณะ ซึ่งมีอยู่แวบเดียว แวบใดเมื่อใดก็ได้ สำหรับข้อนี้มุ่งหมาย จะ ให้ทุกคน เตรียมอะไรให้มันพร้อม จะเป็นร่างกายจิตใจหรืออะไรก็เตรียมให้มันพร้อมอยู่เสมอ คือให้มันถูกต้องอยู่เสมอ จะขยายออกไปเป็นความถูกต้อง8ประการที่เรียกว่าอัฏฐังคิกมรรคนั่นก็ยิ่งดี แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะให้มันน้อยเรื่องเข้าก็คือว่า ให้การเป็นอยู่ในประจำวันนี่มันถูกต้อง มันก็ความหมายเดียวกัน มีความเข้าใจถูกต้องอยู่เป็นพื้นฐาน แล้วก็หวัง อย่างถูกต้อง อยู่เป็นพื้นฐาน ก็มีความแน่วแน่ในสิ่งนั้นที่ถูกต้องอยู่เป็นพื้นฐาน ทุกอย่างอยู่ในลักษณะที่ถูกต้องอย่างนี้แล้ว การบรรลุธรรมก็จะเจริญงอกงามไป จนถึงขีดที่โอกาสหนึ่งแวบหนึ่งมันก็เป็นขณะสัมปติ คือโผล่ออกมา ไปยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนอย่างว่าเราทำให้มันถูกต้อง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ต้นไม้ ต้นหนึ่ง และต้นไม้ต้นนั้นมันก็จะงอกงามไปตามลำดับ เรื่อยๆไปไม่มีหยุด วันหนึ่งมันก็ออกเป็นลูกเป็นดอกออกมา ถ้ามันไม่มีความถูกต้อง อย่างนี้แล้ว ไอ้เวลาที่มันจะเป็นลูกเป็นดอกออกมานั่นไม่มีหวัง ทีนี้เราดูว่าแม้แต่การปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งมันก็ยังต้องการในความถูกต้องมากมาย เช่นว่าดินมันก็ถูกต้องน้ำก็ถูกต้องปุ๋ยก็ถูกต้องแสงแดดก็ถูกต้อง สิ่งแวดล้อมอื่นๆมันก็ยังจะถูกต้อง เช่นว่าอย่าให้มีโรคเบียดเบียนอย่าให้สัตว์เบียดเบียน ต้นไม้ต้นนั้นจึงจะงอกงามออกมาได้ ถึงเวลาที่เป็นลูกเป็นดอกได้ คนเรานี่ก็เหมือนกัน ต้องแวดล้อมอยู่ด้วยความถูกต้องอย่างนี้ มันก็จะเกิดไอ้ขณะสัมปติ คือความถึงพร้อมแห่งขณะ ที่จะเป็นการบรรลุธรรมหรือบรรลุอะไรก็สุดแท้ แต่เดี๋ยวนี้ความถึงพร้อมมันไม่ค่อยจะมี ท่านจึงกล่าวว่า ทุลภา ขณะสัมปติ ความถึงพร้อมแห่งขณะนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยาก การที่ให้อะไรๆมันถูกต้องถึงพร้อมไปหมดนั่นมันก็หาได้ยาก เพราะทุกอย่างมันเนื่องกัน เช่นการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์โดยทางร่างกายนี่มันก็หาได้ยาก จะไปเกิดเป็นสุนัขเป็นแมวเสียมากกว่า หรือว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมันก็ยังยากที่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง เป็นคนหูหนวกตาบอดเป็นคนพิกลพิการอะไรเสียก็มี เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันพิกลพิการแล้วไอ้จิตใจความคิดความเห็นมันก็พิการเสียอีก เช่นมีความเห็นผิดเป็นต้น นี่ความเป็นมนุษย์ความได้เป็นมนุษย์มันก็หายากเสียอย่างนี้แล้ว โอกาสที่จะได้ฟังได้ศึกษาเล่าเรียนได้บวชในนี้มันก็ยิ่งยากมันก็ยังมีปัญหา ที่การที่ทุกอย่างมันจะถึงพร้อมกันดีจนบรรลุธรรมะนี่มันยากอย่างนี้ รวมความว่าการที่ท่านกล่าวว่ามันยากมันยากนั่นมันก็ถูกต้องแล้ว แต่อย่าเข้าใจไปว่าคำกล่าวนี้กล่าวเพื่อให้หมดหวัง อย่าเข้าใจไปว่ากล่าวเพื่อให้ถอยหลัง หรือไม่สุดแต่ว่าจะให้มันท้อแท้ คำกล่าวนี้กล่าวเพื่อว่าจะให้ได้ตั้งอกตั้งใจ เอาจริงเอาจังกันขึ้น เอาขึงขังแข็งแรงกันขึ้นมา ให้ตลอด พรรษาก็ยังดี ในวันที่กำหนดไว้ว่าเป็น วันเข้าพรรษานี้เราตั้งใจว่าจะทำอะไรให้ดีที่สุด อยู่แล้ว ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากดียิ่งไปกว่าที่ ตระเตรียมให้ทุกอย่างมันเป็นความถูกต้อง ถ้ามันได้เกิดความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องการบวชที่ถูกต้องการศึกษาการปฏิบัติอะไรที่มันถูกต้อง เขาเกิด ขณะสัมปัตติ ความถึงพร้อมแห่งขณะ ปัญหามันก็ หมดกันเพียงเท่านี้ มันหมายถึงขณะที่เป็นการบรรลุถึงสิ่ง ที่เป็นจุดหมายปลายทาง ซึ่งมีอยู่เพียงสิ่งเดียวแวบเดียวขณะเดียว ถ้ามี สติปัญญา มีความไม่ประมาท ก็พอจะ ทำให้ ปัญหา เหล่านี้หมดไปได้ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่เป็นความยาก สำหรับคนที่มีสติปัญญาและไม่ประมาท หรือถ้าจะพูดเพียงคำเดียวก็จะพูดว่าคนไม่ประมาท เพราะว่าสำหรับคนไม่ประมาทนั้นทำอย่างไรเสียมันก็ต้องมีสติปัญญา แล้วมันก็มีอื่นๆอีกมากทุกอย่างที่ควรจะมี จึงจะเรียกว่าคนไม่ประมาท เมื่อเป็นคนไม่ประมาทแล้วมันก็เป็น ที่หวังได้ว่าจะเอาชนะสิ่งที่ยากๆเหล่านี้ได้ สามารถจะทำให้ มีจิตใจ อย่างมนุษย์ ได้ตลอดวันเป็นมนุษย์กันตลอดวัน และมีจิตใจที่น้อมไป ในทางที่จะออก ไปเสียจากความทุกข์อยู่ได้ตลอดทั้งวัน จะฟังธรรม หรือว่าจะ คิดนึกเอาเอง มันก็เป็นไปได้อย่างถูกต้องตลอดทั้งวัน นั่นแหละ มันก็ง่ายที่จะเกิดการประจวบเหมาะ แห่งการบรรลุธรรมขึ้นมาดังนี้ เดี๋ยวนี้อะไรมันยากไปหมด ยากไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มันอยู่ที่ไม่รู้ไม่รู้อย่างเป็นอันธพาลไม่รู้อย่างหลับหูหลับตา ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร พอรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรอย่างถูกต้อง แล้วก็จะเตรียมสิ่งต่างๆให้เป็นไปเพื่อสิ่งนั้น ความยากลำบากเหล่านี้ก็จะหายไป การพูดนี่ไม่ใช่พูด ไว้เพื่อให้ คนเราเกิดความท้อถอย แต่พูดไว้เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าอย่าไปทำเล่นกับมัน การบรรลุธรรมนี่เป็นสิ่งที่ทำเล่นๆไม่ได้ จะต้องทำจริง และทำด้วยความไม่ประมาท และความยากลำบากนั้นจะหมดไปโดยไม่มีเหลือ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งนี้ก็ได้ชื่อว่า ได้จัดได้เตรียมดีแล้วเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ สมตามความมุ่งหมายของพระธรรม และความประสงค์ของ พระพุทธองค์ผู้ทรงแสดงธรรม ไม่มีอะไรที่เป็นหมันเปล่าแม้แต่สักฝ่ายเดียว ขอท่านทั้งหลายจงได้นำไปพินิจพิจารณา ปรับปรุงสิ่งต่างๆที่ยากนั้นให้กลายเป็นไม่ยาก แล้วก้าวหน้าไปตามทางแห่งพระศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายทุกๆคนเถิด ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้